มันเริ่มจากคืนนั้น หลังจากเลิกงาน ฉันกลับมาบ้าน เหนื่อยมาก สิ่งแรกที่อยากทำคืออาบน้ำ พอเข้าไปในห้องน้ำ สังเกตเห็นเงาแปลกๆในกระจก ไม่ใช่เงาของฉัน มันอยู่ด้านหลัง เหมือนมีใครยืนอยู่ ฉันหันไปมอง ไม่มีใคร ตาฝาดมั้ง ฉันบอกตัวเอง แล้วเปิดน้ำ แต่พอส่องกระจกอีกครั้ง เงาเดิมก็ยังอยู่ คราวนี้มันขยับได้ มันเอื้อมมือมาแตะกระจก เหมือนจะทะลุออกมา ฉันรีบถอยหลัง ใครน่ะ ออกไปนะ เงาในกระจกไม่ตอบ แต่มันแสยะยิ้ม ฉันตัดสินใจวิ่งออกจากห้องน้ำ ปิดประตูขังมันไว้ วันรุ่งขึ้น ฉันตัดสินใจย้ายออก ที่บ้านหลังนั้น มีอะไรบางอย่างอยู่ในกระจกห้องน้ำ และฉันไม่อยากรู้ว่ามันคืออะไร